กินหยังแซ่บแท้ตู้นี่โอ้
อืม หน่อไม้ต้มพ่อแม่พี่น้องกับกะปิ
ปัดไปบ่ ปัดบ่อยากว่าซั่น <laughs> มาด่วนกว่าหมู่ เนาะพี่น้องเนาะ สบายดีสวัสดีพี่น้องมากินข้าวปิ้งขาไก่ ขาบักใหญ่ๆสามขาเอามากินขาหนึ่งก่อน
หน่อไม้กระปอง
หน่อไม้ต้ม แจ่วปลาแดกเออบ่แม่นนั่นน่ะนะใส่กะปิไว้มันมันแห้งเอาเข้าตู้เย็น มะเขืออ่อน
มะเขือเปราะ
เขือเปราะ
อ่ะสบายดีพ่อแม่พี่น้องครับ อ่ะสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี
คือกินก่อนจังสบาย
ทั่วมุมโลกเลยเนาะอยู่ดีมีแฮงบ่เด้อมากินข้าวนำกันมามา
กินข้าวคือจะกินหน่อไม้ต้มกับแจ่ว
มีส้มปลา อืม
จักโมงเนี่ย บ่เห็นโมงซ้ำ
อืมเป็นว่าไปก่อนไป
ไปก่อนได้ไหม สมัยลูกสาวซื้อมาให้
อืม
สี่กระป๋องห้ากระป๋องกินเบิดได้ยังป๋องเดียวเนี่ยสุดท้าย
ปลาตัวด้วงเนาะ
ไม่อยากหยังอยากจะของจังซี่ล่ะ เมื่อเช้านี่ก็บ่ายแจ่ว มีชิ้นแห้งบ่อยาก ไก่นี่เฮิงนำบ่ได้กิน
แซ่บบ่ อืม
แซ่บอยู่ กินหน่อไม้
อยู่บ้านเนาะอินเบิดเฮือนบ่ <laughs> ขายโซปานนี่เนาะ อืม
เด้อพี่น้องเด้อมากินข้าวนำกันเด้อ กินแล้วมาต้มกับแจ่วปลาแดก แซ่บ แกงก็บ่ปานใดแล้วนี่ ได้ต้มนะ ต้มด้วยว่า เฮ็ดซุป เฮ็ดใบเฮ็ดก้อยหน่อไม้ มันทำบ่มี ใบขิง
ส้มหน่อไม้ก็มีแต่เขาเฮ็ดเป็น
มัน ก็ต้องมาชมมันเลย
เขาก็เฮ็ด ใส่ข้าวนำคือกันนะ
เฮ็ดไปหลายอย่างหลายอยู่ดอกเขาบ่เฮ็ด กินมะเขือก่อนเด้อพี่น้อง ปักนะบ่เนี่ย
อืม
ยังอ่อนอยู่พี่น้องมักมักได้บ่เกิน กับแจ่วปลาแดกมัก ปลูกยามใดก็มีปีเดียวปลูกเป็นได้ เนาะ จนกินบ่หวัดบ่ไหว
ทุกสองสามปีมาหานายบ่เห็น <laughs> แต่ว่าอยู่ใส่ผมแม่พี่น้อง
ป่นเป็นมะเขืออันเบิดมะเขือน้ำเบิด เพิ่นเอาหน่วยมันไปปนกัน เขาบอกว่าบ่ใส่กัน เขือน้ำเขาบ่มัก
มันคือน้ำใส่กับส้มปลา
เครือนี่ก็ได้ก็มันสุกแล้ว
บ่แซ่บคือมันเขือขึ้นนะ
แซ่บ เครื่องอ่อนนี่มักจะได้กินกับแจ่ว อยู่บ้านก็มาเอาแต่บะเขืออ่อนมากิน ไปเอาอยู่อัน ดงอันนั้นพอ มะเขือน่ะมันละลาย ดงคำบอน มันใช้ใช้ไป ถ้าปลูกตัวเดียวแล้วไปให้เขา
อ่ะ
หลายดีเนาะ เอาของป่าเจ้าของเองเนาะ เอาไปพิมพ์ มะเขือมะแกง บ่ได้ซื้อเลยหามาก็บ่เบิดไก่
หน่อไม้มันยังขมๆเนาะ มันยังใหม่
ตายแล้วลูกก็บ่มี ลูกผัวสองคน จักตายจักหยังไดมันท้องกันนะ แล้วเมียคนไทยลูกเมียหกคนพอ โตนี่น้อยสิบเก้าปี เอาเมีย สามสี่สิบห้าสิบ จะเอามาจังได เขาก็บ่เข้าใจ
ส้มปลาแซ่บครับ
แซ่บพี่น้องกินข้าวมื้อนี้มัน มีแต่ผักไหม กินข้าวกับผักไหมกับหน่อไม้ไหม แซ่บ เหมาะดอกไผ่นี่
อืม
หกโมงนะกินข้าวเลิกน้อยหนึ่งหกโมงเจ็ดโมงแล้วพี่น้อง
อืมอ่ะเอาอยู่เนาะ
ทำไมปลาเกลืออ่อนกินกับเจียวปลาแดกมันแซ่บกินมะเขือฮอดบ้านเนาะขึ้นฮอดบ่อนจ่อยๆอยู่เมืองฮ้อนก็จะปลูกไปกินตลอดดอกเนาะเป็นจังไดเนาะพี่น้องเอ้ยทางพุ่นจุโนตกบ่เนาะต่างประเทศทางนี้ลงน่ะเด้อสองเทื่อด่ะเทื่อที่สามมันจันทร์มันคาดมาอีกอะจักที่หน่อยสิได้มาแน่นอนเนาะ
อืม
จักสิหลายสิหน่อยพี่น้องตกอีกแล้ว
อืมแซ่บเลยเนาะอืม
ปีนี้หลายกว่าปีกายปีกายบ่มีหลายปีกายซ้ำนี้เบิดแล้วเนาะ
เข้าก็ เข้าก็ร้อนๆเนาะอืมมะเขือก็พ่อยๆกรอบเลย
ข้อยเอาแนวอันนี้นะปลูกแนวมะเขือนี่มีอยู่อยากได้เบี้ยเขาจะเขาเจ้ากายม่านกะโพดเนาะ
อืม
พอแล้วค่ะกินเยอะบ่กินหลายอิ่มแล้วคือเช้ามากินนำกันพี่น้องเอ้ยผู้ใดอยากกินข้าวแซ่บเอาเอาเอาอันจิบข้าวมานั่งเบิ่งคลิปเด้อ
ว่าไปซื้อไก่มาปิ้งก่อนป่าวะ <laughs>
ตำแจ่วปลาแดกมันก็ปิ้งไก่กับหน่อไม้ต้มโอ้แซ่บแล้วพี่น้อง
อืมต้มปลาอืมปลาเอาตู้เย็นเนี่ย
เอาไปอีกอย่างนี้เนาะน้อยเดียวนะกินเบิดก็บ่กิน แต่กี้บ่กินเผ็ดเดี๋ยวนี้สิกินเผ็ดขะลำก็ยังเผ็ดอยู่คือเก่ายังเป็นคือเก่าอยู่บ่เซาพี่น้อง
คนเป็นหลายแต่เขารวย
เป็นคุคนแหละบยามันขาดตลาด
ยาในตลาดเบิดพ่อแม่พี่น้องเขามาจะได้ก็
เขาบ่กินเผ็ดเขาก็ยังเป็นคือกันแม่นเหรอก็แบบว่าเฮากินแบบก็แบบว่าเฮากินแบบพริกอเมริกาเนี่ยเขาบ่กินก็ยังเป็นอยู่
ก็แม่นนะบ่ ต้องกินด้วยมันบ่ดีแล้วมันจะห้ามเข้าไป
มันเป็นอะไรอย่างเราบ่ฮู้เนาะยันเป็นอาหารการกินนี่แหละมันมีแต่อันของใส่ยาใส่หยังนั่นแหละเนาะ
อืมกินให้หมดนะ
ฮู้ยใครไปกินหมดเด้อเนาะเจ้าก็สร้างว่าสร้างว่าบ่เบิดก็เอาไว้ขานปิ้งซะนะเขาก็ปิ้งขาไก่ซื้อมาเออมื้อนี้รู้สึกว่าเมื่อยเมื่อยอีหลีหรอกมันก็บ่ได้จ่มให้ไผดอกเมื่อยก็จ่มตัวเองอยากได้เองเฮ็ดเพื่อชีวิตเจ้าของเองซื่อๆเฒ่าก็สิพักผ่อนอยู่ดอกบ่ทันเฒ่าเฒ่ากระเทินเฒ่ากระเทินแล้วคุมื้อนี้เฒ่าอีหลีคือเขาเจ้าคะแนนมันคือเจ็บปากเราได้หันตัดๆอยู่ใส่ละอันเวียกนั่นน่ะเอาคนได้คืออีตนเราอยู่เจ็ดสิบแล้วพี่น้อง
สู้ชีวิต
เรายังหันตึงๆกว่าเฮา
บ่ซั่นก็บ่
เฮานี่ซ้ำลูกเรามันยังบ่ถอย
อืมเออ
ไปเช้าก็เห็นเช้าไปสวยก็เห็นสวยสู้นี่เนาะ
อืม
คือบ่เก่งเฮาเป็นรุ่นลูกเรานี่เฮาสิไปถอยนี่มันได้บ่เฮ้ยมันบ่ได้เดะ
ต้องสู้เหมือนกันเบิ่งเอาขาไก่ตัวนี้ออกก่อนโอ้ย ขอโทษ
อืม เฮ็ดจังเนาะดังๆนี่เนาะ
โอ้ยเอาขาไก่ออกก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอาให้พี่น้องเบิ่งก่อนขาโตโต โอ
ขาบักใหญ่เนาะ
้โต อื้อ แม่นขาน้อยเด้อพ่อแม่พี่น้อง <coughs> ยังไงพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งก่อน เห็นบ่พ่อแม่พี่น้องเป็นจะแซ่บบ่
ซื้อมาเป็นถุงใหญ่ๆ
อืม
ซื้อมาเป็นถุงใหญ่ๆพี่น้อง เอาเป็นถุงเนาะ บ่ได้ซื้อจะได้ค้าอะไรดอกซื้อเป็นถุงดอก
ทงหนึ่งจะดอนแปดดอนเนาะ
เจ็ดหกดอนปลายเจ็ดดอน ไม่ได้ซื้อหน่อยนะ มากกับมาแวงค่ะอืมถุงละสามขาแต่เก้าขาทั้งหมด ขาใหญ่เสียก็ซื้ออยู่หรอก ไก่
อ่ะคมบ่ครบใจเป็นเส้นแบบ
กินแซ่บๆพี่น้องแซ่บ จำคัดแซ่บกับปะนัน เอาเขาไว้กับบักเขือ พอละอิ่มละ สิอยู่ดีไม่แห้งนะพี่น้อง โอเคพี่น้อง อยู่ดีมีแห้งเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวไก่กับอิ่มๆละเปิดขาหนึ่งสองคน ดีมีแห้งเบิดจุกูจุก้นนอนดับพันดีเด้อพี่น้องเด้อให้โชคให้มานให้ร่ำให้รวย ให้ถือแต่หวยเด้อถือเลขหกโตเด้อพี่น้อง มันไก่สิออกแล้วติบ่นี่โอ้วันเสาร์นี่ออกแล้วนี่เนาะ โอเคอยู่ดีมีแห้งเบิดจุกูคนดำรวย เงินทองเด้อพี่น้องเด้อ ให้โชคให้มาน สบายดีปีใหม่